ไปต่อกันที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ เขามีการจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารค่ะ ที่หอประชุมโรงเรียนเชียงยืนพิทยาคม อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร โดยมีนายสมพรนามพิลาเกษตรจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หน่วยงานภาคีเครือข่ายและเกษตรกรในพื้นที่เข้าร่วมงานค่ะ
สำหรับโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้จัดขึ้นเพื่อให้บริการแก่เกษตรกร ในการแก้ไขปัญหาด้านการผลิตทางการเกษตร ซึ่งให้ได้อย่างรวดเร็ว และสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร ซึ่งเป็นการบูรณาการความร่วมมือ ระหว่างหน่วยงานวิชาการ หน่วยงานส่งเสริม และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกร และแก้ไขปัญหาร่วมกัน ในรูปแบบของกิจกรรมการให้บริการเคลื่อนที่ทำให้การผลิตทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน สำหรับกิจกรรมให้บริการประชาชน ไม่ว่าจะเป็นมีคลินิกข้าว คลินิกพืช คลินิกดิน คลินิกสัตว์ คลินิกประมง คลินิกกฎหมาย สปก คลินิกบัญชี คลินิกสหกรณ์คลินิกชลประทาน คลินิกหม่อนไหม คลินิกสุขภาพ คลินิกซ่อมบำรุงเครื่องยนต์เล็ก คลินิกฝนหลวง และการมอบพันธุ์ปลาพันธุ์พืช และการให้บริการจากหน่วยงานต่างๆ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย มีการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร จากวิสาหกิจชุมชน จากกลุ่มแม่บ้าน และกลุ่มส่งเสริมอาชีพต่างๆ ด้วยค่ะ